ที่เกาะสมุยนั้นมีอะไรทำให้คุณนั้นต้องอยากไปทำให้คุณนั้นต้องติดใจ มาชวนผม
อย่างเพลงเมื่อกี้เปิดมาเหมาะมาก เกาะสมุยใช่ไหมพี่เอก
ครับ
ปีไหนครับพี่แต่งออกมาเพลงนี้
ถ้าเขียนจริงๆ 2007 ครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าออกมา 2008
ซึ่งแต่งตอนที่พี่มาอยู่ที่สมุย
อยู่ที่กรุงเทพครับ
อยู่ที่กรุงเทพ
อยู่ที่กรุงเทพ
แล้วทำไมแต่งเพลงเกี่ยวกับสมุยขึ้นมาตอนนั้น
เพราะตอนเด็กอยู่ที่สมุยครับ แล้วก็มันเป็น
อ๋อ
ความทรงจำอะไรเงี้ยครับ เพลงเกาะสมุยเกิดขึ้นได้เพราะว่าเราเริ่มที่จะชอบเรเก้เสพจนอยากทำอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยเพลงแรก คอนเซปต์อะไรดี
อ๋อคือเกาะสมุยนี่เป็นเพลงเรเก้เพลงแรกของพี่ด้วยปะ
ของผมที่เขียนเลย
อ๋อเหรอ
ครับ
เกาะสมุยนั้นมีอะไรทำให้คุณนั้นต้องอยากไปทำให้คุณนั้นต้องติดใจ จนมาชวนผม Do you want to know about paradise? This time is really hard to find. Sunshine's bright all the time. โอ้เกาะสมุย ดงเด้งดงเด้งมานานาดงเด้งดงเด้งดงเด้งนานานาดงเด้ง